คุณคะ เมื่อกี้คุณเห็นชายหนุ่มรูปหล่อไหม เขาพักอยู่ห้อง207คุณ
ใช่ผมเอง
เจออะไรบ้างไหม
ผมสงสัยเจตนาของอเล็ก เขาทำอะไรไม่ชอบมาพากล เราจะต้องช่วยเทวิกาให้ได้
ออกไปข้างนอกก่อนฉันจะเปลี่ยนเสื้อผ้า
แน่นอนที่รัก ได้สิ
อะไรคะ มากับฉันหน่อย ฉันอยากให้คุณช่วยเรื่องสำคัญ
โอเค ไปสิ
คุณมาทำอะไรที่นี่
คุณเพี้ยนไปแล้วหรือไง ถึงเปลี่ยนเสื้อผ้าทั้งที่เปิดประตูอยู่
ฉันนึกว่าอเล็กล็อกประตูแล้ว
นั่นไง ผมถึงบอกว่าอย่าไปเชื่อใจเจ้านั่น แต่คุณก็ไม่ยอมเชื่อผมเลย เงียบซะ เงียบ ห้ามเถียงอีก คุณอาจจะเจอปัญหาได้ ผู้หญิงต้องระวังตัวตลอดเวลาเปลี่ยนเสื้อผ้า คุณไม่เข้าใจเลยหรือไง กลับบ้านกันได้แล้ว ผมจะไปเรียกรถมาให้ อยู่ในห้องนี้ไว้นะ แล้วล็อกประตูด้วย ไม่ว่าจะยังไงก็ตาม ห้ามออกนอกห้องเด็ดขาด ห้ามก้าวออกไปนอกประตูบานนั้นเด็ดขาด เข้าใจไหม ต้องให้อธิบายไหม
โอ้
นี่สำหรับการไม่ให้เกียรติผู้หญิง
โอ้
นี่สำหรับการพยายามใกล้ชิดเธอทั้งที่เธอไม่ยอม ผู้หญิงประเทศนี้ไม่ปลอดภัยเพราะว่าคนอย่างแก เทวิกาคิดว่าแกล็อกประตูไปแล้วแต่แกกลับแอบดูเธอ ฟังให้ดีถ้าฉันเห็นแกเข้ามาใกล้เทวิกาอีก แกจะโดนดีแน่
มองอะไรกัน นี่ไม่ใช่ละครนะ ไปกลับไปทำงาน
สมควรแล้วคนแบบนั้นมันต้องโดนแบบนี้แหละ คนน่ารังเกียจโดนสั่งสอนแล้วเห็นไหม ไปกันเถอะไป
ไป ทำงาน แกกล้าทำให้ฉันขายหน้าโดยการตบหน้าฉันต่อหน้าสาธารณะมันจะเป็นความผิดพลาดที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตแก คอยดูให้ดีเถอะ แกมาที่นี่เพื่อปกป้องเทวิกาใช่ไหม แกจะปกป้องเกียรติของเธอไม่ได้
ฮัลโหล
ฮัลโหลเทวิกา นี่ธานีนะช่วยฉันทีเทวิกา
ธานี เกิดอะไรขึ้น
อย่ามาใกล้ฉันนะอเล็กถอยออกไป อย่ามาใกล้ฉัน
ฮัลโหลธานีธานี ธานี
หมายเลขที่ท่านเรียกไม่สามารถติดต่อได้ในขณะนี้
ธานี ธานีพยายามห้ามอเล็กแปลว่าอเล็ก พยายามลวนลามธานีเหรอ
ผมจะไปเรียกรถมาให้ อยู่ในห้องนี้ไว้นะ แล้วล็อกประตูจากข้างในซะไม่ว่าจะยังไงก็ตามห้ามออกนอกห้องเด็ดขาดห้ามก้าวออกนอกประตูบานนั้นเด็ดขาดเลยเข้าใจไหม ต้องให้อธิบายไหม
วรุณ ทำไมสายไม่ว่างกันนะ เขาคงกำลังเรียกรถอยู่ ทำยังไงดี ฉันจะทำยังไงดี ชักช้าไม่ได้แล้วฉันต้องช่วยธานี
ช่วยด้วย ช่วยด้วย ฉันขอละปล่อยฉันไปเถอะนะได้โปรด
พระเจ้าสร้างคุณไว้งดงามขนาดนี้เพื่อผม แต่คุณบอกให้ผมปล่อยคุณไป <laughs> อืม อืม เยี่ยม คุณแสดงเก่งมากตอนโทรศัพท์
ฉันเคยทำพลาด ฉันอยากแก้มือเนี่ย
อืม
เมื่อกี้ฉันไม่ได้ตั้งใจจะเรียกคุณออกมาจากประตูนะ วรุณขอให้ฉันทำนะ ฉันต้องทำให้เขาคิดว่าฉันช่วยเขาอยู่
ไม่เป็นไร ใจเย็น แผนที่วรุณวางเอาไว้จะต้องล้มเหลวแน่
พอเทวิกาออกมาจากห้อง ก็ไปลวนลามเธอซะ วรุณจะได้กลายเป็นของฉันตลอดไป
คุณวางแผนนี้ เพื่อทำลายเทวิกาเพื่อตัวเอง
ฉันแค่อยากอยู่กับชายที่ฉันรักเนี่ยเพื่อการนั้นฉันทำได้ทุกอย่างเลย
ผมก็เหมือนกัน